นะครับหรือว่า Non-Farm Payroll ต่างออกมาดีกว่าที่ได้มีการคาดการณ์กันไว้ทำให้แนวโน้มของ คิว อี Tapering ปลายปีนี้เพิ่มขึ้นและส่งผลกดดันต่อสินทรัพย์อย่างทองคำนะครับล่าสุด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก เหรียญครึ่งบ่ายทำอย่างไรกันดีเดี๋ยวมาตรวจสอบพร้อมกันผ่านทางช่วง Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สองหกแปดเจ็ด เก้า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 
วันนี้พูดคุยกันนะครับกับทางด้านของคุณฐิภานววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท YLG Bullion and Future ครับคุณฐิภาสวัสดีครับ
ค่ะ คุณภัทรดลสวัสดีค่ะ
ครับคุณฐิภาครับเราเห็นตัวทองคำนะครับคุณฐิภาดูสัญญาณวันนี้แกว่งตัวแคบทีเดียวนะครับล่าสุดยังคงยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญที่ YLG บอกว่าเป็นแนวรับสำคัญครึ่งบ่ายประเมินไงดีครับ
ค่ะ เรามองว่าเราเริ่มแนะนำนักลงทุนให้ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าหลังจากในสัปดาห์ที่แล้วเองที่มีการดีดตัวขึ้นมา แต่ว่าแรงเทขายยังมีค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ประกอบกับตัวเลขเศรษฐกิจของทางสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างดี ถือว่าเป็นปัจจัยที่กดดันตัวราคาทองคำทีเดียวค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือว่า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ยังถือว่าเป็นรับสำคัญ ซึ่งเรามองแล้วโอกาสที่จะทะลุลงมามีค่อนข้างมากนะคะ ถ้าหลุดแนว หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เนี่ยค่ะ แนวต่อไปที่เป็นรับใหญ่จะลงไปถึงที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญ ซึ่งเป็นจุดต่ำจุดเดิมที่เคยทำไว้ของราคาทองคำนะคะ แต่ในระหว่างทางเองก็คือแนวรับถ้าหลุด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ก็จะลงมาที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ก่อนนะคะ ก็คือว่าดังนั้นในสัปดาห์นี้ค่ะ กรอบเรามองว่าโอกาสจะลงมาทดสอบจนถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มีค่อนข้างมากนะคะ ส่วนแนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ โดยรวมนะคะในสัปดาห์นี้ยังข่าวที่ยังต้องตามก็จะมีอยู่ข่าวเดียวนะคะ
อืม
ก็คือผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานของสหรัฐเอง ซึ่งจะมีการประกาศในวันพฤหัสนี้ค่ะ แต่ว่าโดยรวมเรามองว่าตัวทองคำเองยังได้รับปัจจัยกดดันนะคะ รวมทั้งถึงกองทุนต่างๆเองยังเป็นในลักษณะของการทยอยขายออกมา ดังนั้นแนะนำนักลงทุนค่ะว่าถ้ามีการดีดตัวขึ้นมายังแนะนำขายออกไปก่อนค่ะ โดยที่แนวต้านนะคะ ก็คือวันนี้จะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ครับคุณฐิภาครับเราเห็นตอนนี้น้ำหนักเริ่มจะเป็นขา short มากยิ่งขึ้นนะครับแต่หากดูกันตัวค่าเงินครับคุณฐิภาเพราะว่าตัวค่าเงินบาทนะครับมีแนวโน้มอ่อนค่าลงเรื่อยๆเทียบกับตัว dollar index ที่มีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นนะครับตรงนี้การที่เข้าไปเล่น short position ตัวกำไรอาจจะจำกัดประเมินตัวของทิศทางเงินบาทหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ตัวเงินบาทเองตอนนี้คือบอกว่าต้องต้องบอกเลยค่ะว่าค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าคือจะเห็นได้ว่าโดยรวมเนี่ยค่ะ ตอนนี้เองค่าเงินบาทเราก็อ่อนค่าขึ้นมานะคะ วันนี้ก็ขึ้นมาเกือบ ยี่สิบ สตางค์ได้จาก ตลาดที่ปิดในช่วงวันศุกร์นะคะ ก็คือว่าอาจจะเป็นด้วยจากตัวเลขของทางสหรัฐเองที่ออกมาค่อนข้างดีในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็เลยเราก็เลยเห็นว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นมามาก เงินบาทเองก็มีการอ่อนค่าขึ้นมา แล้วก็ประกอบกับในตัวตลาดการลงทุนที่เป็นตลาดหุ้นบ้านเราเองนะคะ ก็คือว่า ต่างชาติยังเป็นลักษณะของการขายสุทธิออกมาอยู่ดี อย่างช่วงเช้าเนี่ยขายออกมาค่อนข้างมากนะคะ ปริมาณการขายเนี่ยก็คืออยู่ที่ระดับประมาณ แปดร้อย ล้านนะคะทำให้ก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเองที่กดดันทำให้ค่าเงินบาทของเราอ่อนค่าค่ะ แต่โดยรวมนะคะในสัปดาห์นี้จะมองว่าถ้าในเรื่องของสถานการณ์การเมืองยังไม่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 สามารถหาข้อสรุปได้นะคะ ยังมีโอกาสที่ยังจะกดดันในเรื่องของปัจจัยค่าเงินบาทเอง แต่ว่าตัวราคาทองคำในช่วงสั้นๆเรามองว่าโอกาสการที่จะปรับตัวลดลงยังอยู่ค่ะ
ครับผมมาดู เซ็ต ห้าสิบ บ้างครับคุณฐิภาตัวซีรีส์ซีวันนี้ลงไปแต่ระดับ เก้าร้อยสี่สิบ จุดนะครับแต่ว่าล่าสุดบวกขึ้นมาเล็กน้อยครับประเมินยังไงดีครับ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ถ้าการลงทุนในตัว เซ็ต ห้าสิบ เองเรายังแนะนำนะคะว่าถ้าได้เห็นการดีดตัวขึ้นมายังแนะนำทยอยขายออกมาก่อนแล้วเป็นในลักษณะของการ wait and see นะคะ ก็คือว่าอาจจะชะลอดูสถานการณ์ก่อนก่อนที่จะเริ่มมีการลงทุนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอย่างที่คุณภัทรดลบอกตอนต้นนะคะ ก็คือว่าวันนี้เองยังมีสถานการณ์ที่ที่ เรายังยังรอผลของการประกาศในเรื่องของศาลโลกต่อกรณีเขาพระวิหารนะคะ รวมทั้งถึงในเรื่องของการพิจารณาของวุฒิสภาต่อร่างพรบนิรโทษกรรมด้วย ซึ่งถือว่าทั้งสองข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่ทีเดียวก็เลยทำให้การลงทุนในบ้านเราเนี่ยค่ะ วันนี้เองก็ยังเป็นลักษณะของการเทขายออกของของต่างชาตินะคะ แต่ว่าอย่างถ้าเราหันไปดูในในประเทศเพื่อนบ้านเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นของเกาหลีใต้หุ้นไต้หวันนะคะ ก็ยังเป็นในลักษณะของการที่ทยอยขายด้วยเหมือนกันนะคะ ก็คือว่าเงินทุนต่างชาติเองก็ไหลออกไปด้วยเหมือนกันนะคะเลยก็เลยทำให้ประเทศไทยเองก็มีเอฟเฟกต์ในเรื่องนี้ประกอบกับการเมืองในบ้านเรา ดังนั้นยังแนะนำค่ะว่าถ้ามีการดีดตัวขึ้นมาทยอยขายแล้วเป็นในลักษณะของ wait and see รอดูสถานการณ์ก่อนที่จะเข้ากลับมาลงทุนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ได้ครับคุณฐิภาวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับและนี่คือมุมมองที่ประเมินกันนะครับตอนนี้น้ำหนักในการลงทุนในทองคำเริ่มที่จะมีแนวโน้มเป็นลบมากยิ่งขึ้นนะครับสะท้อนจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาตีตามลำดับนะครับตั้งแต่ศุกร์ที่แล้วมีแรงเทขายออกมาหนาแน่นเหมือนกันนะครับแม้ว่าเช้าวันนี้เปิดทำการวันแรกการแกว่งตัวอยู่ในกรอบค่อนข้างจำกัดนะครับแต่ว่าแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ วาย แอล จี ประเมินว่าโอกาสในการปรับตัวย่อลงไปอีกยังมีนะครับแนวรับถัดไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในช่วงนี้นะครับหากคุณผู้ชมที่ถือ position อยู่นะครับมีการขึ้นมาทดสอบประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญซึ่งเป็นแนวต้าน วาย แอล จี ประเมินไว้อาจจะเป็นจุดที่เปิดสถานะ short position สวนลงมานะครับเพราะแนวโน้มในตัวของขาลงยังคงเยอะกว่าพร้อมติดตามปัจจัยตัวค่าเงินนะครับตอนนี้ค่าเงินบาทอ่อนอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวครับเพราะจะส่งผลต่อ position ของคุณผู้ชมนะครับสำหรับตอนนี้ครับเดี๋ยวเรามาติดตามมุมมองทางด้านของตลาดหุ้น